ไอ้นี่ไม่นะครับไม่ได้สำนึก กลับเมื่อไรผมไม่ทราบทักษิณนะคนชั่ว พรรคพวกทักษิณนะคนชั่วบ้านเมืองนี้ต้องการคนเคารพกติกา ไอ้นี่ไม่นะครับไม่ได้สำนึก วันวันคิดอะไรก็ไม่รู้พูดจาฟังไม่ได้ พูดแต่หมูหมากาไก่
ให้ไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่
เผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
กระจอกที่สุด บัดซบที่สุด
ทักษิณนะคนชั่ว พรรคพวกทักษิณนะคนชั่วชั่วชั่วประยุทธ์ก็ดีประวิตรก็ดีอนุพงศ์ก็ดีคสชก็ดีแม่น้ำห้าสายก็ดีสวก็ดีพวกมันดีหมด พี่น้อง ผมพูดความจริง